สวัสดีค่ะ ดิฉันครูหยก นางพรสิริตันพัฒนา ผู้ดำเนินโครงการครูสอนดี โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศ จังหวัดลพบุรี วันนี้พวกเราได้พานักเรียนมาสถานีตำรวจอำเภอบ้านหมี่ เพื่อขอแจ้งความเกี่ยวกับบัตรหาย ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ในการแจ้งความ เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูหยกกำลังให้ความรู้กับนักเรียน ในเรื่องของการมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราสร้างสถานการณ์ให้นักเรียนมาแจ้งความเรื่องบัตรประชาชนหาย และรถจักรยานยนต์หายค่ะ ครูหยกได้อธิบายขั้นตอนต่างๆ ให้กับนักเรียนได้รับทราบว่าเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนของเราก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงสถานีตำรวจนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีค่ะ อนุญาตให้เราเข้าถ่ายทำในห้องสอบสวนจริงค่ะ เอกสารที่ใช้ในการแจ้งความนะคะ มีเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชน และเข้าพบเจ้าพนักงานสอบสวน เมื่อสอบถามรายละเอียดและสอบปากคำ และส่งมอบหลักฐานการร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่เสมียน เพื่อส่งให้แก่ร้อยเวรประจำวัน จากนั้นนักเรียนก็คัดสำเนาการบันทึกประจำวันได้เลยค่ะ ส่วนเอกสารหลักฐานที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชน ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังรับเรื่องร้องทุกข์จากนักเรียนค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริง และสอบปากคำ พนักงานสอบสวนมอบหลักฐานการแจ้งความร้องทุกข์ เจ้าหน้าที่เสมียนประจำวันคดี ลงบันทึกประจำวันค่ะ จากนั้นนะคะ เข้าห้องสอบสวนเพื่อให้ปากคำและส่งบันทึกประจำวัน แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า ขั้นตอนในการแจ้งความนั้นจำเป็นจะต้องขอใช้บริการด้ามภาษามือที่พมจ.หรือหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือแก่นักเรียน เพื่อความสะดวกในการให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ เมื่อทำการลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนขอสำเนาบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่จะคัดสำเนาบันทึกประจำวันให้แก่นักเรียน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขั้นตอนการแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1. เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน 2. พบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริง และสอบปากคำ 3. พนักงานสอบสวนมอบหลักฐานการแจ้งความร้องทุกข์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เสมียนลงบันทึกประจำวัน ภายใต้เงื่อนไขดังกล่าว ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ทั้งนี้ไม่รวมถึงระยะเวลาตามกระบวนการสอบสวน ซึ่งแล้วแต่ความซับซ้อนของคดี การขอสำเนาบันทึกประจำวันคดี เมื่อยื่นคำขอคัดสำเนาประจำวันต่อพนักงานสอบสวน และหัวหน้าสถานีอนุญาตแล้ว เจ้าหน้าที่ประจำวันสำเนาให้พนักงานสอบสวน รับรองสำเนาถูกต้อง มอบให้แก่ผู้แจ้งความภายใน 30 นาทีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสมทบบุญแสนครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่ เป็นตัวแทนของสภ.บ้านหมี่ที่ ยินดีที่เด็กมา ศึกษาดูงานที่โรงพัก เพื่อจะให้เด็กเนี่ยสามารถ ติดต่อกับทางโรงพักได้โดยตรงโดยไม่ต้องไปพึ่งพาหรือว่าเป็นภาระแก่บุคคลอื่นบุคคลใด ที่สามารถจะมาทำ ภารกิจของตัวเอง ได้โดยตรงครับ
วันนี้มาสถานีตำรวจนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ ผมมีปัญหาเรื่องเอกสารหาย เพราะเอกสารต่าง ๆ มีความสำคัญกับผมมาก เมื่อผมมาที่สถานีตำรวจ ผมก็ได้ทราบขั้นตอนการแจ้งความครับ
วันนี้ได้รับความรู้เพิ่มเติมอะไรบ้างคะ การมาสถานีตำรวจในวันนี้
ครับ ได้ครับ ได้ความรู้มากยิ่งขึ้นครับ
และวันนี้มาสถานีตำรวจนักเรียนรู้สึกกลัวหรือกังวลหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่กลัวครับ เพราะได้รับความรู้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ต่อไปนักเรียนก็สามารถมาติดต่อขอแจ้งความได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ การมาสถานีตำรวจในวันนี้ ทำให้พวกเราได้รู้ถึงขั้นตอนการขอแจ้งความเกี่ยวกับเอกสารหาย ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง คราวหน้าพวกเราจะไปสถานที่ใดโปรดติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ